สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ติ๊ก ชิโร่จวกยับเมียตัวเองหลังโพสต์ด่าไม่เว้นวันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจากกรณีติ๊ก ชิโร่เผยว่าที่ตนเองออกมาให้ความช่วยเหลือน้องเก้าเกริกพลซึ่งอย่างที่รู้กันดีว่าทั้งสองคนรู้จักและทำงานด้วยกันมาตลอดหนึ่งปีตั้งแต่พี่ติ๊กไปเป็นโค้ชให้กับน้องเก้าในรายการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งและเห็นแววความเป็นศิลปินในตัวเด็กคนนี้เพราะมีความสามารถแต่งเพลงตั้งแต่หกขวบเล่นดนตรีมาตั้งแต่สามขวบจนมีรายได้มาช่วยเหลือครอบครัวบวกกับเป็นคนเก่งดีกตัญญูตนจึงมองว่าน่าส่งเสริมส่วนเรื่องของดราม่าเงินค่าตัวของเก้าพี่ติ๊กบอกว่าตนยกให้เป็นสิทธิ์ของน้องเก้าและครอบครัวเป็นฝ่ายจัดการเองจะดีกว่าตนเองก็ทำได้แค่พยายามพูดให้ทุกฝ่ายเอาน้ำเย็นเข้าลูบค่อยๆคุยค่อยๆจับจุดกันไปแล้วกลับมาสร้างงานเดินหน้าสร้างรายได้ต่อไปแต่สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นข่าวก่อนที่จะเผยว่าแอบกังวลในประเด็นของเอกชัยศรีวิชัยกลัวว่าจะมองว่าตนไม่ดูแลน้องเก้าจึงพยายามพูดตักเตือนกันตลอดสำหรับโพสต์ของภรรยาพี่ติ๊กที่ออกมาตำหนิฝ่ายเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเจ้าตัวบอกว่านี่เป็นอีกเรื่องนึงตัวอย่างของการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วยึดเพียงแค่วิจารณญาณของตัวเองไปต่อว่าคนอื่นตรงนี้เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากการจัดการของตนมองว่าอาจเป็นเพราะภรรยาดูแลเก้ามาตลอดทำให้เห็นความจริงบางอย่างและด้วยนิสัยของภรรยาที่เติบโตจากประเทศเยอรมันจึงมีความเที่ยงตรงในการสื่อสารค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษแต่สุดท้ายตนก็ได้มีการตำหนิภรรยาไปแล้วว่าอย่าพยายามใช้โซเชียลมีเดียมาทำให้ตนเองไม่สบายใจจากนั้นภรรยาก็ได้มีการลบไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็มีสื่อต่างๆแคปเก็บไว้เพื่อนำไปตีเป็นข่าวต่อจึงกลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกรอบพร้อมกันนี้ทางพี่ติ๊กก็ยืนยันว่าตนและภรรยาไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นเพียงแต่เชื่อว่าวันหนึ่งความจริงจะถูกเปิดเผยในเร็ววันเห็นได้จากการที่หลายๆคนออกมานำหลักฐานเรื่องราวต่างๆออกมาโพสต์ในโซเชียลนั่นเองซึ่งปัจจุบันพี่ติ๊กก็ได้มีการช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายของน้องเก้าอยู่ตลอดทั้งค่าเช่าบ้านและค่ากินแต่บางครั้งน้องเก้าจะปฏิเสธเพราะเกรงใจแถมยังอยากโอนแฟนคลับของตัวเองมาติดตามช่องของพี่ติ๊กเพื่อกระตุ้นรายได้อีกด้วยดังนั้นหลังจากนี้ก็จะเห็นตนพาน้องเก้าไปออกงานอยู่เสมอๆนอกจากนี้ยังอัปเดตถึงเพลงสัญญาใจที่ทางพี่ติ๊กเคยเปิดเผยกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีไปเมื่อไม่นานมานี้ว่าตอนนี้แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยภายในห้าชั่วโมงแต่ขอเปลี่ยนใจไม่ให้น้องเก้าร้องเพราะกลัวว่าจะกลายเป็นประเด็นโยงไปเกี่ยวข้องกับดราม่าแต่พี่ติ๊กก็ไม่วายพูดเป็นนัยๆว่าถ้าหากน้องเป้าหนึ่งในศิลปินที่ออกจากค่ายของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจะมาร้องเพลงนี้ตนก็ไม่ติดแต่ตนไม่ได้มีการดิวมาร้องเพลงโดยตรงขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ